สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งนะคะ รอบนี้เป็นหวยลาวนะคะ ชุด สี่ ตัวประจำงวดวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ เป็นงวดสุดท้ายแล้วของเดือนกรกฎาคมนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนเดือนสิงหานะคะ ชุดนี้เป็นการนำเสนอตัวเลข สี่ ตัวเหมือนเดิม แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือชุดนี้เนี่ยจะมีตัวเลขย้อนหลังเนี่ยสี่งวดนะคะ มีมาให้ดูสี่งวดก็คือจะเริ่มคำนวณตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมเลยนะคะ สูตรมี สี่ สูตรนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นสูตรใหม่ด้วย เพราะว่าเท่าที่เทียบดูเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยเน้นเป็นเลขแปดเนาะสำหรับชุดที่คำนวณให้นะคะ แล้วก็มีสี่ แต่ว่าสี่เนี่ยมันมันไม่ได้มาคู่กับแปดนะคะ มันออกไปคู่กับเก้า สี่แทน ก็มาดูสูตรกันก่อน สูตรที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นหลักพันคูณด้วยหกนะคะ หลักหลักร้อยคูณด้วยสี่ แล้วก็สูตรที่สองเนี่ยหลักพันคูณด้วยสอง หลักร้อยคูณด้วยสองบวกด้วยหก สูตรที่สามใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักหมื่นหลักหน่วยนะคะ คูณด้วยสองบวกด้วยเจ็ด สูตรที่สี่นะคะ หลักพันอ่ะหลักหมื่นบวกหลักพันคูณด้วยหก หลักสิบ แล้วก็บวกด้วยแปดนะคะ ตัวเลขเริ่มคำนวณงวดนี้นะคะ เราใช้หลักพัน หลักพันคือเลขศูนย์ ศูนย์คูณหกเป็นศูนย์นะคะ หลักร้อยคือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่ บวกกันเลยนะคะ ได้เลขสี่ตัวเดียวสำหรับสูตรแรก ตัวที่สองนะคะ ใช้หลักพันก็คือศูนย์เหมือนเดิม ศูนย์คูณสองเป็นศูนย์ หลักร้อยคือหนึ่งคูณสอง บวกด้วยหกนะคะ สองบวกหกได้เป็นเลขแปด สูตรที่สามนะคะ ใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง หนึ่งคูณสองได้สอง หลักหน่วยก็คือเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกด้วยเจ็ด สองบวกสี่ได้หก หกบวกเจ็ดได้สิบสาม สูตรที่สี่นะคะ ใช้หลักหมื่นก็คือเลขหนึ่ง หลักพันคูณด้วยหกนะคะ หลักสิบบวกด้วยแปด หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกกับแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด ชุดตัวนี้นะคะ ชุดแรกเนี่ยที่เราคำนวณได้ก็คือสี่ แปด สาม เจ็ด นะคะ วันที่ยี่สิบผลออกเป็นเจ็ด สี่ สาม แปด นะ ยังไม่ตรงสำหรับงวดแรก มาดูงวดที่สองนะคะ หลักพันคือเจ็ด เจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสอง เราใช้เลขสองนะคะ หลักร้อยคือเลขสี่ สี่ สี่ เป็นสิบหก สองบวกหกได้เท่าไหร่ ได้แปด เอาแปดมาเลยนะคะ สูตรที่สองใช้หลักพันคูณด้วยสอง เจ็ด สอง เป็นสิบสี่ หลักร้อยคือเลขอะไร เลขสี่ สี่ สอง แปด บวกด้วยหกนะคะ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกกับหกเป็นเลขแป ด สูตรที่สามนะคะใช้หลักหมื่นคูณสองเป็นเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ หลักหน่วยคือแปดคูณสองเป็นสิบหก บวกด้วยเจ็ด ใครไม่ทันดูตัวเลขตามได้เลยนะคะ สี่บวกหกได้สิบ สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด สูตรที่สี่นะคะใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด หลักพันคือเลขเจ็ดนะคะคูณหก เจ็ด หกเป็นสี่สิบสอง หลักสิบ บวกด้วยแปด เจ็ดบวกสองนะคะเป็นเลขเก้า เก้าบวกกับสามเป็นสิบสองนะคะสองบวกกับแปดเป็นสิบ ก็จะได้ตัวเลขสี่ตัวออกมาคือแปด แปด เจ็ด ศูนย์นะคะวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมผลที่เราได้ออกมาก็คือเจ็ด แปด ศูนย์ แปดก็จะมีตัวเลขชุดนี้นะคะเป็นเลขแปด สองตัวเนาะแล้วก็ เลขเจ็ด หนึ่งตัวเลขศูนย์ หนึ่งตัวนะคะก็จะมีตัวนี้ครบแต่ก็ยังไม่ไม่ตรงนะงวดนี้ เอาไปดูงวดที่สาม สูตรแรกนะคะเราก็ใช้หลักพันก็คือเจ็ด เจ็ดจะมาบ่อยนะคะช่วงสามงวดย้อนหลังเราจะมีเจอเจ็ดบ่อย เจ็ด หก สี่ สิบสอง หลักร้อยรอบนี้เป็นเลขแปด แปด สี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองนะคะเราก็ใช้สอง บวกกันเลยสองบวกสองเป็นสี่ ตัวที่สองนะคะใช้หลักพันก็คือเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ บวกด้วยหลักร้อยก็คือแปด แปด สองเป็นสิบหก บวกด้วยหกนะคะ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก ตัวที่สามใช้หลักหมื่นคูณด้วยสองนะคะเจ็ดคูณสองเป็น สิบสี่ หลักหน่วยคือเลขแปดคูณสองเป็นสิบหก บวกด้วยเจ็ด ได้สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด ตัวสุดท้ายนะคะหลักหมื่นขึ้นมา หลักพันคูณด้วยหก เจ็ด หกเป็นสี่สิบสอง หลักสิบ บวกด้วยแปด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกกับแปดได้สิบเจ็ดนะคะงวดที่ออกเนี่ย มันออกเป็นเจ็ด หก เจ็ด สี่นะคะจะมีเลขเจ็ดซ้ำสองตัวซึ่งเราก็มีเลขเจ็ด สองตัวแล้วก็เลขหก หนึ่งตัวนะคะเลขสี่ หนึ่งตัวนะสำหรับงวดนี้แต่ตำแหน่งก็ยังไม่ตรงนะคะก็ไปดูงวดต่อไป ตัวนี้นะคะใช้หลักพันหลักพันคือเลขเจ็ด เจ็ด หกเป็นสี่สิบสอง หลักร้อยก็คือเลขหก หก สาม สิบแปด หก สี่ก็ได้ยี่สิบสี่นะคะ ใช้สองบวกกับสี่ ได้หก ตัวที่สองเราใช้หลักพันก็คือเลขเจ็ด คูณสองเป็นสิบสี่ หลักร้อย หลักร้อยคือเลขหก หก สองเป็นสิบสอง บวกด้วยหก สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหกเป็น สิบสอง ตัวที่สามนะคะใช้หลักหมื่นก็คือเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ หลักหน่วยคือสี่คูณสองเป็นแปด บวกด้วยเจ็ด สี่บวกแปดได้สิบสองนะคะสองบวกกับเจ็ดได้เก้า ตัวที่สี่ใช้หลักหมื่นขึ้นมาหลักพันคือคือเจ็ดนะคะเจ็ดคูณหกเป็นสี่สิบสองแล้วก็หลักสิบบวกด้วยแปด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกกับเจ็ดเป็นหกนะคะเป็นสิบหกนะหกบวกกับแปดเป็นสิบสี่ วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะผลสี่ตัวท้ายของเขาคือหก สอง เก้า สี่รอบนี้เราคำนวณตรงเพราะว่าหก สอง เก้า สี่เราเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับในการปักหลักนะคะมันก็จะออกมาตรงเป๊ะเลย อ่ะมาดูของงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นแนวทางของวันที่สามสิบ ตัวเลขแรกนะคะเราใช้หลักพันก็คือเลขหก หกคูณหกเป็นสามสิบหก บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยคือสอง สี่ สองเป็นแปด หกบวกกับแปดได้เท่าไหร่เท่ากับ สิบสี่นะคะได้เลขสี่ขึ้นต้นมาเลย ตัวที่สองนะคะใช้หลัก หลักพันก็คือหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หลักร้อยคือสองคูณสองเป็นสี่ บวกด้วยหก สองบวกสี่ได้ หก หกบวกหกเป็นสิบสองนะคะ ตัวที่สามใช้หลักหมื่นก็คือเก้า เก้าคูณสองเป็นสิบแปด หลักหน่วยคือสี่ สี่ สองเป็นแปดนะคะแล้วก็บวกด้วยเจ็ด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะหกบวกกับเจ็ดได้สิบสาม ตัวสุดท้ายใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วยหก หกคูณหกเป็นสามสิบหก หลักสิบ บวกด้วยแปด เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้า บวกกับเก้าเป็นสิบสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะคะชุดนี้ที่เราคำนวณออกมาก็คือจะเป็นตัวเลขเนี่ยสี่ สอง สาม สอง ตัวนี้นะคะถ้าจะจับเหมือนเดิมนะคะสำหรับสถิติชุดนี้พอสองก็มาแรงมากก็เป็นสี่ สอง สี่ สามนะสี่ สอง สี่ สาม แล้วก็เป็นสี่ สองอีกนะคะเพราะมันซ้ำเนาะสี่ สอง สี่ สาม สอง สามแล้วก็ สอง สอง จะได้ทั้งหมดสี่ชุดสี่ชุดนะจากปกติจะต้องได้หกนะคะพอดีว่ามันเป็นเลขซ้ำเนาะมันก็ตัดออกไปมันก็จะได้ สี่ชุดนี้นะคะ จับชุดสามตัวเนี่ยยังดูมันจะได้กี่ชุดสี่ สอง สาม สี่ สอง สอง แล้วก็ สอง สาม สอง นะคะ อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น สี่ สาม สอง มันก็จะซ้ำกับชุดนี้นะคะ จริงๆถ้าจับ สี่ ชุดเนี่ยมันก็จะได้ อ่ะ สาม ชุดเนี่ยมันจะได้ สี่ ชุด แต่ถ้าเกิดมันเป็นเลขเลขซ้ำแบบนี้จับออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้ สาม ชุดเท่านั้นเองนะคะ เพราะมันเป็นเลขซ้ำ ก็ลองดูอีกสักหนึ่งงวดนะคะว่าชุดนี้สถิติเนี่ยค่อนข้าง เดินเยอะนะคะ ก็สี่งวดถือว่าค่อนข้างมากแล้วนะคะ ก็ลองดูอาจจะเป็นเลขเด่นด้วย เพราะว่าเลขสองตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเลขติดในส่วนของเลขเด่นนะคะสำหรับงวดนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ เดี๋ยวในสูตรอื่นๆนะคะที่มีการแสดงวิธีการคิดให้เดี๋ยวจะลงในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ